นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปักเขหิ เมเมตัง เมตังเอราปะเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิ เมเมตัง เมตังกัณหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิ เมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จตุปะเทหิ เมเมตัง เมตังพหุปะเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิ ทิปาทะโก มามังจตุปะโทหิงสิ มามังหิงสิ พหุปะโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิ ปาปะมาคะมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สระภูมูสิกา กะตาเม รักขากะตาเมปริตตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตานัง สัมมาสัมพุทธานัง